เดี๋ยวหนูจะว่าไปนะพ่อพ่อพ่อไปก่อนนะ มาแหละเจ้าตัวเล็ก เฮ้ยต้นอะไรอ่ะพ่อพ่อ ดอกดีจัง
โอ้ยไอ้หนูน่ามาด้วยพ่อ
ธรรมะกระตุกตะกรุกตุกตุก มันเขี้ยวเป็นเจ้าของเลยใช่ไหมคะพ่อ เจ้าของคือคนนี้
เจ้าของพี่สุกี้
อุ้ยอุ้มมัน อืมก็สวยดีพ่อ อืมมี วัตถุ
พุทราไต้หวัน
เอามาขี่หลัง อุ้ยพี่พี่ข้าใส่ชุดนักเรียนอยู่
พี่คะอยู่นั้นติดตามด้วย
อืมมันเดินตามเอาไอ้ไอ้ส้มอมมา
พ่อใครไปดูก่อนนะ
เดี๋ยวว้าไปก่อนแป๊บ เอ้ามาโผล่ที่นี่เออดอกสวยดี มานี่ มานี่ ไป วิ่งดิ